จากแนวคิดในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศในทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมความมั่นคง และคุณภาพชีวิตของประชาชนจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือภาคประชาสังคม เพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์จากหลากหลายมุมมอง โดยบูรณาการศักยภาพวิชาชีพของแต่ละองค์กร อย่างเป็นระบบและมีเป้าหมายร่วมกัน ในบริบทของการพัฒนาและเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จึงได้เกิดหลักสูตร พัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ สี่ หรือที่เรียกโดยย่อว่า พสบทพ สี่ ขึ้น ซึ่งงอเป็นเวทีแห่งความร่วมมือระดับสูงที่เปิดโอกาส ให้ผู้บริหารจากหลากหลายสาขาได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันพัฒนาแนวทางในการขับเคลื่อนสังคมอย่างมีพลัง หลักสูตรนี้ได้รับเกียรติจากพลโทไพศาล นูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในภาค สี่ เป็นประธานในพิธีเปิดหลักสูตร โดยมีกรมกิจการพลเรือนทหารบกเป็นผู้กำหนดแนวทางและขับเคลื่อนภารกิจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลักสูตร พสบทพ สี่ ถือเป็นต้นแบบสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ อันดีระหว่างผู้นำหลากหลายภาคส่วน เป็นพื้นที่แห่งการหล่อหลอม ความคิดความตั้งใจ และจิตวิญญาณแห่งการเสียสละเพื่อส่วนรวม ในปีนี้การรวมพลังของ หกสิบเอ็ด หัวใจ ที่มาจากหลากหลายภาคส่วนได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ค่านิยมแห่งความเสียสละความเข้าใจและความร่วมมือ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างพลังของเครือข่ายผู้นำยุคใหม่ที่พร้อมร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน การบรรยายประวัติศาสตร์สังคมพหุวัฒนธรรมกับแนวทางการสร้างเครือข่าย ทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมสันติสุขตามแนวทางสันติวิธีหลักคุณธรรมหลักมนุษยธรรมหลักสิทธิมนุษยชน และความมั่นคงของมนุษย์อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศผ่านการร่วมมือของทุกภาคส่วนทั่วภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนอีกทั้งเข้ารับการอบรมณหน่วยเฉพาะกิจสงขลาซึ่งผู้อบรมมีความเข้าใจร่วมคิด ร่วมวิเคราะห์ปรึกษา หน่วยเฉพาะกิจสงขลาบรรยายภารกิจการปฏิบัติของหน่วยเฉพาะกิจสงขลา และภารกิจการปฏิบัติของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ห้า ผู้เข้ารับการอบรมมีความเข้าใจร่วมคิดร่วมวิเคราะห์ปรึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มหาแนวทางและข้อสรุปเกี่ยวกับแนวทางการมีส่วนร่วมของเครือข่าย ภาคประชาชนในการแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ศึกษาการดูงานด้านเศรษฐกิจสังคมพหุวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ณวัดนาทวีและมัสยิดบางพลี ร่วมกิจกรรมจิตอาสาศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติจิตของคนที่รู้จักความเสียสละความร่วมมือรวมใจในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม จะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตช่วยแก้ไขปัญหาและสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคม เช่นการช่วยเหลือกันดูแลสิ่งแวดล้อม การสัมมนาหรือเสวนาบทบาทของพสบในการมีส่วนร่วมในการเป็นเครือข่ายภาคประชาชนในการสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงของกองทัพภาคที่ สี่ และกองทัพบก การแข่งขันกีฬาสามัคคีสานสัมพันธ์พี่น้องพสบก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีอีก ทั้งยังปลูกฝังให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรู้จักการเล่นกีฬาแบบรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และมีความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งถือว่าเป็นพฤติกรรมอันพึงประสงค์ของสังคมปัจจุบันที่ต้องการความเอื้ออาทรให้แก่กัน การบูรณาการภาครัฐ ร่วมเอกชน และประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้ การขับเคลื่อนงานด้านความมั่นคง และงานด้านการพัฒนาเพื่อรักษาความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น และนำพาสันติสุขให้กลับคืนพื้นที่อย่างยั่งยืนภายใต้บริบทของสังคมพหุวัฒนธรรม ศึกษาดูงานการพัฒนาและการบรรเทาสาธารณภัย ณ กองพลพัฒนาที่สี่เยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีเพื่อทราบถึงประวัติความเป็นมาของโครงการทหารพันธุ์ดีตามแนวทางพระราชดำริ และทราบถึงการดำเนินงานของโครงการทหารต่างๆ ทำให้ผู้เข้าอบรมเข้าใจถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นแหล่งการเรียนรู้และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ครอบครัวและชุมชน การขับเคลื่อนกิจกรรมรุ่น ซี เอส อาร์ จัดขึ้นเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อม และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยมุ่งหวังที่จะสร้างประโยชน์ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับชุมชนสังคม และสิ่งแวดล้อม โดยไม่แสวงหาผลกำไรตอบแทน